สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้กับฟองเบียร์นะคะ และรายการสายด่วนชวนแดกค่ะ รายการที่จะพามาแดกอะไรแบบด่วนๆตามฉบับสายด่วนชวนแดกนะคะ แล้วตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Oriental Residence นะคะ เราจะมารีวิววันนี้เอาใจสายหวานกันบ้างขออนุญาตถอด face shield ก่อนวันนี้เราจะมาเอาใจสายหวานสาวหวานหวานนะคะ เราจะพาไปดูเมนูขนมเค้กนะคะ หรือว่าจะเป็นขนมทานเล่นกรุบกริบนะคะเบเกอรี่อะไรประมาณนี้นะคะ ที่นี่เขาจัดว่ามีเมนูที่เสิร์ฟแบบอลังการมาฝากกันวันนี้จะเป็นยังไงเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะไป ค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้เราก็อยู่ในตัวร้าน coffee ของเขานะคะ นั่นก็คือร้าน Coffee L มึงหัวเราะอะไรอะ CAFE CLAIRE นะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมากินขนมกันที่นี่นะคะ เขาบอกว่ามีการจัดเซตที่ดูเลิศหรูอลังการน่าตื่นตาตื่นใจนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ดิฉันอยู่ในโรงแรมระดับ ห้า ดาวนะคะ และ อี พี นี้จะไม่เหมือน อี พี ก่อนๆที่เราจะมารีวิวแบบแหกปากโหวกเวกโวยวายใช้คำหยาบอีอีไม่มีนะคะ อี พี นี้ฉันจะสุภาพเรียบร้อยดูเรียบหรูคุณหนูเป็นลูกผู้ดีค่ะ
ไม่เชื่อหรอก
เอาเป็นเหี้ยอะไรอีดอกเวลากู
ไหนบอกว่าจะเรียบร้อย
อ้าวขอโทษค่ะ ลืมตัวนะคะ โอเคนะคะ ในบรรยากาศร้านของเขานะคะ ก็จะดูเงียบดูหรูหราหมาเห่าเราจะโวกเวกโวยวายไม่ได้อย่างที่บอกเลย เราต้อง keep look เป็นผู้ดี ซึ่งขัดกันกับหน้าและบุคลิกทรงโจรของดิฉันมาก โอเคค่ะ เราจะมาเลือกกันเลยนะ ว่าเราจะรับประทานขนมเมนูอะไรดีนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวเมนูของเขานะ CAFE CLAIRE นะคะ ซึ่งจริงๆก็เลือกไว้แล้วล่ะค่ะ ก็เตรียมกันไว้หมดแล้วนะคะ แค่อยากมาทำรายการให้มันดูเป็นบทเป็นพล็อตเป็นตอนเฉยๆนะคะ อ่าและรายการอาหารนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เขาจะมีเมนู signature ที่แนะนำตอนนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเซต เออ เอากะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ อ่านยากมากอีเดียวเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก Ferris Wheel Afternoon Tea Set นะคะ เซตนี้จะเป็นเซตขนมเบเกอรี่นะคะ เซตใหญ่นะคะ ซึ่งจะเสิร์ฟมาในรูปแบบของชิงช้าสวรรค์นะคะ ให้ดูหรูหราดูอบอุ่นดูสวยงามสวยงามนะคะ สายหวานไม่ควรพลาดเลยเซตนี้ถ้ามาก็ลองสั่งดูน่าจะรับประทานได้ สาม คนขึ้นไปนะคะ ถึง สี่ร้อยห้าสิบสอง คนนะคะ
เยอะไหม
เยอะไปเหรอ ใครที่อยากได้รูปสวยๆนะคะ ลง ไอ จี Instagram นะก็ลองมาถ่ายดู ซื้อถ่ายแล้วก็ไม่ต้องกินก็ได้ คืนเข้าไปหรือมาเช่าก็ได้ เซตนี้ก็จะมาพร้อมขนมนะคะ หลายชิ้นแล้วก็พร้อมชาสอง สองหม้อสองถ้วยเขาเรียกว่าอะไรวะอีดอกชาสองสองกานั่นแหละเออ มันนอกเข้ากรุงโอเคงั้นเราจะไปดูกันเลยนะคะว่าขนมเซตแรกที่มาในรูปแบบของชิงช้าสวรรค์จะเป็นยังไงนะคะไปรอดูพร้อมๆกันจ้ะ มาแล้วทุกคนมาแล้ว และนี่ก็คือเซตอะไรนะคะคุณพี่คุณพี่อยู่ตรงนี้ได้ค่ะ ฉันจำชื่อเซตไม่ ได้
Ferris wheel Afternoon Tea ค่ะ
พอลฟิลอะไร
Ferris
Ferris Wheel Afternoon Tea มีขนมอะไรบ้างอะครับคุณพี่แนะนำหน่อยได้ไหม
ค่ะ ขนมก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นวอฟเฟิลทานกับ smoked salmon นะคะ ตัวนี้ก็เป็นช็อกโกแลตเค้ก ตัวนี้ก็เป็น cucumber sandwich และตัวนี้ก็เป็นมัทฉะ crème brûlée แล้วก็เป็น fruit tart แล้วตัวนี้จะเป็นมาการองเป็นราสเบอร์รี่
อ๋อ เราต้องทานอันตัวไหนก่อนคะหรือว่าทานได้เลย
แนะนำทานเป็นสโคนก่อนค่ะ สโคนเราจะอบอุ่นๆร้อนๆทานกับ clotted cream ตัวนี้
และตัวนี้จะเสิร์ฟกับน้ำอะไรครับ
เป็นชาให้เลือกสอง pot นะคะ
อ๋อเขาเรียกเขาเรียกเป็น pot นะคะเขาไม่เรียกเป็นถ้วยเหมือนคน
ค่ะ
ชุดนี้คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
พี่ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อขิงค่ะ
พี่ขิงนะคะทุกคนถ้ามาแล้วกลัวยุ่งยากวุ่นวายมาหาพี่ขิงได้พี่ขิงเขา take care ดีมากนะคะทุกคน
จะได้กินไหมเนี่ย
โอเคนะคะนี่คือเซตใหญ่เซตขนมนะคะมาแล้วเราจะมาลองชิมทีละอันเลยวันนี้เราจะทานแบบความรู้ความเข้าใจของเราเลยนะคะเพราะเราก็ไม่เคยมาอยู่สถานที่แบบนี้นะคะที่มันหรูหรามากเลยเขาบอกให้รับประทานตัวนี้ก่อนเพราะว่าทำออกมาร้อนๆจะได้อรรถรสมากกว่านะคะ เล็กไปไหม ครีมเขาหอมกลิ่นนมเนื้อขนมนุ่มหอมเนยอ่ะ อืม อร่อยอ่ะอ๋อในนี้ขนมหนึ่งอย่างจะมีสองชิ้นนะคะชุดนี้เหมาะสำหรับทานสองคนและได้แบ่งกันได้คนละครึ่งจะไม่ต้องแย่งกันเออโอเคดีนะคะชิ้นต่อไปชิ้นนี้เลยนะคะนางน่ารักมากมาเป็นไอศครีมนะคะไอไอศครีม ไอศครีม
ลองถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูก นี่คือดอกดาวเรืองนะคะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่ข้างบนนะคะจะน่าจะเป็นไข่ปลาคาเวียร์นะใช่ไหมคงไม่ใช่ไข่ปลากัดหรอกวิธีการกินนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่กินยังไงคะถอดออก
กิน อืม
อืม
อร่อย
เค็ม อร่อยข้างในหอมๆคล้ายๆเป็นสลัดปูอะแกพอเราทานขนมแล้วเราก็ต้องจิบน้ำชา ชื่อขอเป็นตัวนี้แล้วกัน นี่นะคะ อุ้ยข้างบนจะเป็นน้ำตาลน้ำตาลที่เขา burn อะ
เบิร์นยังไง
เบลอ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  หอมอะเป็นครีมครีมเหมือนชาเขียว อารมณ์คล้ายๆทานขนมหม้อแกง ชาเขียวอยู่ข้างล่าง หอมมาก โอเค ตัวต่อไปเราจะมาทานเค้กนะคะ คัพเค้ก ซึ่งทั้งหมดนี้ทานได้แค่อันนี้นะคะ อันนี้อาคิว กินดีกว่า มันเป็น white chocolate อืม อืม อันนี้เรียกว่าอะไรแมกกะแรงมากะลอง
มากันลอง
มากะลองเบอร์รี่ ขออนุญาตใช้มือนะคะ
กัด
เบอร์รี่ชิ้นใหญ่มาก อร่อย เขาบอกว่าเป็นทาร์ต fruit salad มีส้มสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่
ฮะ
มันมีครีมอยู่ข้างในด้วย คือตัวเนื้อครีมอ่ะมันมีความหวานค่ะ แต่พอมันมีผลไม้ของส้มของเบอร์รี่และสตรอเบอรี่อ่ะมาตัดมันลงตัวแล้วมันอร่อย ตัวต่อไปเราจะย้ายขึ้นไปข้างบนเลยนะคะ เป็นวงล้อของเรานะคะ และเลขรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
อืม
เก้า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 เจ็ด
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
อะไรกูยังเจ็บใจอยู่ เราจะไปที่ตัวแรกเลยนะคะเชดเดนเอาเอา
เขาให้แกะออกมาเหรอ
ผมไม่รู้ ตัวนี้น่าจะเป็นปลาแซลมอนนะคะ ที่มาในรูปแบบของดอกกุหลาบ แล้วก็มีไข่ปลาอยู่ตรงกลาง เหมาะสำหรับมาดินเนอร์กับแฟนนะคะโอ๊ยใครเขาจะมาทานขนมกลางคืนล่ะ เหมาะสำหรับมา ดินเนอร์กับแฟน
กูพูดเหมือนเดิมเป๊ะเลย
มา ปลาแซลมอนสดอร่อยแต่ว่าขนมอันนี้ไม่หวานนะชิ้นนี้จะไม่หวานชิ้นนี้จะให้ความรสชาติของปลาแซลมอนมากกว่า ดี โอเค ชิ้นต่อไปเราก็จะไปทานเป็นนี่ตำแตงนะคะอันนี้ อืม อารมณ์เหมือนทานแซนด์วิชกับแตงกวาอร่อยมากต่อไปตัวนี้เลย เขาให้ดึงอันนี้ออกมา เนี่ย อืม อืม อันนี้อร่อยอะช็อกโกแลตดีมาก ดี มา มาออกเดทกันที่นี่สำหรับใครที่มองหาร้านขนม น่ารักน่ารักออกเดทแนะนำร้านนี้นะคะ มาชิ้นสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นชิ้นนี้ อืม นี่มีความหอมคาราเมลเด่นมาก รสชาติจะค่อนข้างหวาน โอเคงั้นเราไปสั่งเซตเล็กกันเลยนะคะ เราจะมาดูความแตกต่างความคุ้มค่าว่าจะสั่งเซตใหญ่หรือเซตเล็กดีนะคะ หรือว่าจะสั่งทั้งสองเซตเลยก็ได้เหมือนดิฉัน <laughs> เราไปรอเซตเล็กกันเลยค่ะ มาแล้วนะคะนี่เซตที่สองนะคะ เซตนี้ราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เสิร์ฟมาเป็น Presentation แบบนี้เลยนะคะ ความแตกต่างก็จะคือ Presentation นะคะ เมื่อกี้จะเป็นชิงช้าสวรรค์ส่วนนี้จะเป็นหอไอเฟลนะคะ แล้วก็จะเป็นถาดไม้ถาดหินอย่างนี้ค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ ก็จะมีตัวแนวขนมที่ไม่เหมือนกันกับเซตแรกบางตัวนะคะ ส่วนบางตัวก็ยังคงความเดิมไว้อยู่นะคะ คือตัวนี้คือเหมือนเดิม ตัวนี้ก็คือเหมือนเดิมนะคะ และอันนี้ฝั่งนี้ก็คือเหมือนเดิมสามอันเลยส่วนอย่างที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะมีสามตัว ก็จะเป็นตัวนี้นะคะหนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้พี่เขาบอกให้ทานร้อนๆนะคะนี่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะน่าจะเป็นเค้กเค้กมัทฉะชาเขียวนะคะ โอเคค่ะ และอย่างที่บอกนะคะว่าเซตทั้งสองเซตก็จะมีขนมที่เหมือนกันอยู่บางชนิดนะคะ ฉะนั้นหลายอันเราก็เห็นอยู่ที่เซตเมื่อกี้แล้วซึ่งเป็นเซตใหญ่ของเขานะคะ เซตนี้เราจะมาทานแค่ขนมตัวที่เพิ่มขึ้นมา ตัวที่แปลกใหม่ขึ้นมานะคะ เซตเดิมเราจะไม่ทานค่ะ เราจะห่อกลับบ้าน ส่วนขนมตัวที่เพิ่มขึ้นมาแล้วเขาบอกว่าให้รับประทานร้อนๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นถั่วนะคะ เอาทีละครึ่งดีกว่าเมื่อกี้ทีละคำมันน่ากลัวไป หอม อารมณ์คล้ายๆกินบ้าบิ่น แต่ว่าเนื้อจะเป็นเค้ก แล้วตัวนี้ค่ะ ชาเขียว อันนี้ของคำเดียวเลยค่ะ อะไรตกอ่ะ มีความหวานอ่อนๆความหอมชาเขียวจะนำตัวต่อไปค่ะ อันนี้จะมีความหอม ความหอมเค้กหอมครีม ตัวเค้กจะผสมกับเนื้อแครอทกรุบๆ แต่มันก็ไม่กรุบนะ มันมีกลิ่นแครอทอะเออ อร่อยนะคะ ส่วนที่เหลือนี่ก็คืออย่างที่บอกนะคะ เป็นตัวที่มีอยู่แล้วในเมนูชุดใหญ่ที่เรารับประทานไปเมื่อสักครู่นะคะ เราจะชิมแค่ตัวที่เพิ่มมาเท่านั้นเองนะคะ ก็คือระดับแรกอะชุดใหญ่ก็คือได้เยอะกว่าชุดเล็ก ชุดเล็กก็คือได้น้อยกว่าชุดใหญ่
สรุปได้สั้นมาก
แต่ละชุดจะแตกต่างกันตรงที่ presentation นะคะ ซึ่งชุดเล็กจะมาเป็นหอไอเฟลแบบนี้ แล้วก็ถาดหินแบบนี้ ส่วนชุดใหญ่จะมาเป็นชิงช้าสวรรค์ แต่ทั้งสองชุด ชุดใหญ่จะไม่มีตัวนี้ ตัวนี้ และตัวนี้ ส่วนชุดเล็กจะไม่มีตัวที่เป็นไอติมโคนนะ เป็นสลัดปูข้างใน แล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์ปูข้างบน แล้วก็จะไม่มีเค้กช็อกโกแลตตัวหนึ่ง แล้วก็เค้กคาราเมล ชุดเล็กจะไม่มีนะคะ เค้กที่เป็น fruit salad tart อะค่ะ ตัวนั้นชุดเล็กจะไม่มี และอีกตัวคล้ายๆหม้อแกงอะค่ะ ที่เป็นน้ำตาลเห็นไหมคะ นี่คือชุดเล็กจะไม่มีห้าอย่าง แต่ชุดใหญ่จะไม่มีแค่สามอย่าง โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ บอกไว้เลยว่าสาวหวานไม่ควรพลาดหรือคู่รักคู่ไหนที่แบบจะออกเดทกันเชิญร้านนี้ดิฉันว่าคุ้มแล้วก็คุณจะได้มีเรื่องเล่ามีประสบการณ์อะไรมากมายเกี่ยวกับการรับประทานขนมวันนี้เดี๋ยวอยากจะบอกเลยว่ามันน่ารักมาก presentation มันจะเป็นหอไอเฟล หรือว่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์นะคะ มันสวยมันน่ารักมันคิคุไปหมดเลยกุ๊กกิ๊ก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 
รู้แล้วว่าน่ารัก
นะคะก่อนจากกันเลยนะคะวันนี้คำพูดคำจาใดที่ไม่เหมาะสมกับสถานที่อากิริยามารยาทการกระทำของดิฉัน ถ้ามันผิดพลาดไม่เหมาะสมกับสถานที่ที่ดิฉันนั่งอยู่ตรงนี้ ดิฉันก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันเป็นอ่าไม่ถูกต้องนะคะ แค่เราไม่รู้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานสายด่วนชวนแดกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ ตัวเอง ทำอะไรอ่ะ ก็กินไง มึงบ้าปะ กินได้ไงเอ้า มึงไม่ได้สั่งมากินเหรอ ใช่ กูสั่งมากิน แต่ต้องถ่ายรูปก่อน วางเลย ถ่ายรูปให้กู รีบแดกไปไหน กูสั่งมาถ่ายรูป มึงไม่ต้องมาก็ได้วันนี้อีดอก